เราต้องมาหาอุปกรณ์ที่สูญหายนะครับ จากเครื่องบินลำนี้ตก เครื่องบินนี้ได้ทำการตกมาอยู่กลางภูเขานะครับ เราต้องมาหาอุปกรณ์ที่สูญหาย อุปกรณ์ที่สูญหายมีอะไรบ้างด้านบนมีกระเป๋าครับ เดี๋ยวเราต้องดูกระเป๋าก่อนกระเป๋าอยู่ตรงไหนกระเป๋าแบบว่านี่เป็นสีฟ้าๆนิดนึงนี่ไงไม่ใช่กระเป๋าแต่เป็นหมวก โอเค เราได้หมวกมาเลยครับ ต่อไปน่าจะเป็นกระเป๋า อันนี้กระเป๋าของจริงแน่นอน น่าจะเป็นตู้อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ นี่ไง เราเจอมาหนึ่งอันแล้วครับ เป็นตู้เก็บของ นี่ไงลูกบาส ชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อสีแดงตรงนี้ นี่ หาเจอครบหมดเลยครับ หาก้อนหินสามก้อนนะครับ ชายคนนี้บอกว่ายังไงนะเมื่อกี้ นายพูดว่าอะไรนะ ช่วยหาก้อนหินสามก้อน อ๋อ นายเหยียบกับระเบิดใช่ไหม หาก้อนหินนี่ไง เราเจออันที่หนึ่งเลยครับ นี่ไงอันที่สอง แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ นี่ไง อันที่สอง อันที่สองอันนี้คือใช่ไหมอ่าใช่เลยครับ อันที่สามอยู่ตรงไหน อันที่สามคืออันนี้ ไม่ใช่ครับ นี่ไง ซ่อนอยู่ตรงนี้ เราได้สามอันแล้วครับ เอามาไว้ที่ระเบิด